สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง 43 Motobike นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว อาร์ ดี Open Face นะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยรอคอยและหลายๆคนเนี่ยชอบมากๆครับอ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นรุ่น Air Force One ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม โอเค มาลุยกันเลย นี่เป็นตัวนี้ครับ มา ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ นี่นะฮะ อันนี้คือลายโจ๊กเกอร์นะครับ อาร์ ดี Air Force One Open Face ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ร้าน 43 Motobike มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับผม นี่ดูเลยครับ สวยงาม เป็นลายโจ๊กเกอร์ นะผมชอบมากๆ นี่เห็นไหม สวยงามครับ สวยงาม นี่ แล้วก็ ชิลเนี่ยนะครับ ให้เป็นชิลประหลอดทองนะฮะประหลอดทองอ่อนออกมานะครับ ใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน และก็มีแว่นข้างใน เห็นไหมฮะ แว่นข้างใน สวยงาม สวยงามจริง work ครับ work ครับ แล้วก็สายล็อกเนี่ยครับ เป็นแบบ clip lock นะฮะ quick release คนใส่แว่นตาสามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับบลูทูธนะครับ ไม่มีช่องเว้าหูฟังบลูทูธนะครับผมแต่ ลูกค้าผมหลายๆคนก็ใส่ได้ เพราะว่าช่องข้างๆเนี่ยมันเว้าค่อนข้างลึก มันไม่ได้แบบว่าบุอ่าฟูออกมา ก็คือใส่ได้แหละ แต่อาจจะอึดอัดนิดหน่อยในช่วงแรกนะครับผม ถอดซักได้ โอเค นะครับ เราต่อไปที่ลายอีกลายนึงนะครับ เป็นโจ๊กเกอร์ อีกสีหนึ่งก็คือตัวนี้ อืมเป็นโจ๊กเกอร์ สีเขียวขี้ม้า สีด้านนะครับ สวยงาม นี่ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ให้ดูโจ๊กเกอร์ชัดๆ สวยงามครับ สวยงาม โอเคครับ ต่อไปที่ลายกราฟิก อันนี้ก็จะเป็นลายกราฟิกนะครับ สวย ตัวนี้ผมชอบเลย ดำแดงตัวนี้สวยมาก นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นสีด้านนะครับ ดำด้าน แล้วเป็นแดง นี่ครับสวย และก็อันนี้ เป็นเพา เป็นเพา เขาเรียกกันเพาแลมโบนะ เนี่ย อ่า สวยงาม โอเค และก็อีกสีหนึ่งก็คือสีนี้ สีนี้สวย เหลืองดำ สีนี้สวยเลย นี่ฮะ งดงามงดงามไซส์นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ไซส์ M ถึง สอง XL ก็คือใหญ่มากๆนะครับ M L XL และก็ สอง XL นะครับ คนหัวโตเนี่ยมีเฮแน่นอนว่าใส่ได้แน่นอนนะครับผม โอเค ยังไงเรามาเริ่ม fitting size กันเลย อ่า ผมจะลองเป็นไซส์ L นะครับ ห้าสิบเก้า หกสิบ พอดีพอดี โอเคครับ มาครับ มาลองกันเลย ที่สำคัญนะครับ ทุกครั้งนะครับ ที่ใส่หมวกก็ควรจะมีโม่งดีๆไว้สักอันหนึ่งก็เป็น Worky Winky Less Edition นะครับ เป็นรุ่น Less Edition Worky Winky Light and Soft ตัวนี้รุ่นใหม่ ดีมากๆครับ ตัวนี้แจ๋วเลย ดูครับมา ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โม่งก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน สี่สาม Motorbike ใส่ดี กระชับ เท่ มาลองกันเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญ ลืมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยมีไอตัวช่องกันขโมยด้วยนะครับ เนี่ยครับกดตรงนี้ขึ้นมามันจะเป็นรูไว้สำหรับคล้องอ่าตัวสายยูไว้กับเบาะมอเตอร์ไซค์ได้นะครับโอเคอ่ะให้ดูใกล้ นี่นะครับเป็นตัวนี้ อ่าโอเค มา ลองใส่ดูเลย โอ้ fitting นี่แจ๋วเลยครับ ดีเลย ดีมาก ดีมากเลย บอกเลยว่าดีมาก ดีมากๆนะฮะ พอดีครับ ไม่ต้องเผื่อไซส์นะฮะ ถ้าคนแบบว่าหัว ห้าสิบเก้า หกสิบ เนี้ย ใส่ไซส์เนี้ยได้เลย ไซส์ L พอดีตรงไซส์นะครับ นี่ โอเค สวยฮะ ชิวก็สวย นะ แว่นนะครับ แว่นลงสุดนะครับ ลงมาแบบ ไม่หลอกตาครับ แว่นไม่หลอกตา ดี แล้วก็ผ้าซับสองชั้นเนี่ย คือเข้มดีเลยครับ สบายตาใช้ดีเลย ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นี่คุ้มมากๆครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน สี่สาม Motorbike ครับผม มา เรามาลุยกันในเรื่องของการถอด นวมกันดีกว่า เพราะว่า ลูกค้าไปก็จะถอดนวมซักกันด้วยเนาะ โอเคครับ ตัวนี้ถอดง่ายมากครับ ง่ายจริงๆ มีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ อ่ะ มา ผมเริ่มถอดให้ดูเลย เนี่ยฮะ เป็นแป๊กๆอย่างนี้ เนี่ยฮะ ถอดง่ายครับ ไม่ยากเลย เนี่ยฮะ แกะมาปุ๊บ เนี่ย เสร็จแล้ว มันจะเป็นแป๊กแล้วก็ดึงชึบออกมาเลย แล้วก็แข็งแรง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือน เหมือนเดิมเลย อ่ะ เนี่ยครับ แกะออกมาปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ ดึงมา เนี่ยครับ แข็งแรงมาก อื เห็นไหมฮะเรียบร้อยเสร็จแล้ว บริษัท Index เขาทำออกมาดีมากๆครับอ่า อาร์ ดี เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Index อ่าผมต้องอธิบายให้ฟังก่อน แต่ว่าไม่ใช่ Index ที่แบบเมื่อก่อนทั่วไปอะไรไม่ใช่นะ อันนี้คือแบรนด์ที่แบบว่าคุณภาพดีเยี่ยมมากๆครับ ที่ ที่แจ๋วแหละ แจ๋วเลย เดี๋ยวเราลองดูมุมมองแล้วก็ตัวสีชิวนะครับ ว่าเขาให้เป็นชิวประหลอดตัวนี้มาเนี่ยมันจะมืดเข้มขนาดไหน โอเค ลองดูนะครับปึ๊บนี่อันนี้คือสีชิวนะครับ ที่ติดหมวกมาเลย ฮะกลางคืนใส่ได้กลางวันใส่ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมา flip แว่นดูว่าแว่นเนี่ยสีแว่นเป็นยังไง แล้วก็พอ flip แว่นเสร็จปุ๊บจะเอาชิวลงมา และสีจะแตกต่างกันขนาดไหนมาลองดูอันนี้แว่นนะครับนี่แว่น อันนี้สีแว่นนะอ่าสีแว่นค่อนข้างมืดครับ นี่ดีเลย แล้วก็จะ flip ชิวลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บมามา เป็นไงฮะเข้มสะใจไหม นี่ โอเคครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับกับ อาร์ ดี Open Face Air Force One นะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้าน สี่สิบสาม Motobike นะครับผม โชคชัยสี่ ซอย สี่สิบสาม หน้าปากซอยเลยนะครับ นั่นแหละ เพื่อนๆก็มาดูมาลอง แล้วก็มา จับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ก็ฝากไปด้วยครับกับ อาร์ ดี Air Force One นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ